สิ่งที่เฝ้ารอแต่ละปีคืออยากดูนวัตกรรมกับเทคโนโลยีใหม่ๆที่ทาง SiS ได้แนะนำมาเสนอนะ
ก็เฝ้าหวังความแปลกใหม่ product ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ จะมีอะไรใหม่ ๆ ให้เราได้นำไปต่อยอดทางธุรกิจได้ครับ
งาน SiS Showcase จะมีนวัตกรรมใหม่ๆ แล้วก็โอกาสทางธุรกิจจะมีการพูดคุยกับ vendor แล้วก็ พี เอ็ม รวมถึงเจ้าหน้าที่พนักงาน SiS ทำให้ได้รับความรู้แล้วก็บางช่วงจะมีราคาพิเศษ
SiS ก็มักจะนำเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาครับ โดยเฉพาะเรื่อง cloud ก็เอ่อ SiS ก็เหมือนมีความมุ่งมั่นเกี่ยวกับการขยายตลาดในด้านนี้ครับ ช่วยเราในฐานะที่เป็น distributor ให้กับเรา ช่วยเราเป็นเป็นพี่เลี้ยงให้เราเอ่อนำเทคโนโลยีไปหาลูกค้าได้ครับ
ภาพรวมของงานถือว่าจัดได้ดีมากสินค้าและนวัตกรรมใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆมาให้ทาง partner หรือว่าลูกค้าทั่วไปได้มาดู
มีจำนวนมากขึ้นนะครับ น่าสนใจมากขึ้นเรื่องของ Cloud เรื่องของ เอ ไอ ต่างๆ ที่มากขึ้นครับ
ก็ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นนะครับจากพนักงานทาง SiS เองแล้วก็ vendor ต่างๆทำให้เราได้เปิดใจรับสินค้ายี่ห้อใหม่ๆ ที่เราไม่เคยขายหรือที่เราเคยขายแล้ว เราก็ได้อัปเดตสินค้ามากขึ้น
ก็จริงๆแล้วก็จัดดีทุกปีนะครับ แล้วก็เอ่อรู้สึกว่าปีหลังๆเนี่ยปีโดยเฉพาะปีนี้ก็มี solution ใหม่ๆ ตามเทรนด์ได้รวดเร็วครับผม
ตัวแขนกลชงกาแฟนะครับซึ่งซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อน นี่นี่ถือว่าดีเลยเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ที่นำเสนอครั้งนี้นะครับ
ถ้าว้าวก็จะเป็นในเชิงของ เอ ไอ ด้วยครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์ใหม่ๆเนี่ยที่ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ด้าน Security ด้วยครับ
ในงานปีนี้จะมีนวัตกรรมใหม่ๆ อาจจะเป็นเครื่องพิมพ์ สาม ดี เครื่องชงกาแฟหรือ video conference ที่เป็น solution ใหม่ๆ
คงจะเป็นเรื่อง cloud นั่นแหละครับ ที่ทั้ง global เขามาอัปเดตแล้ว SiS เองด้วย เป็นเรื่องที่เราจะต้องเอ่อติดตั้งให้ลูกค้าเป็นเป็นที่ปรึกษาให้ลูกค้าอย่างเงี้ยครับ ก็สนใจตรงนี้เป็นพิเศษเลยครับ
ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ทาง SiS ได้นำมานำมาโชว์นะครับ ก็อาจจะเอาไปต่อยอดทางธุรกิจเทคโนโลยีที่ทันสมัย แล้วก็เอาไปพัฒนาให้กับลูกค้าได้ดีขึ้นนะ
ก็คงได้ขยายสินค้าได้มากขึ้น แล้วก็ไปส่วนกลุ่มลูกค้าใหม่ที่เกิดขึ้นกับ product ที่เรามีอยู่ครับนำไปต่อยอดกับกลุ่มใหม่ครับ
มางานนี้เราก็ได้เจอนวัตกรรมใหม่ๆนะยี่ห้อใหม่ๆ ที่เราอาจจะเคยได้ยิน แต่เราไม่เคยขาย เราไม่เคยใช้ก็ได้มาเห็นของจริง ได้มาทดลองใช้งานเบื้องต้นได้มาเห็นสินค้าตัวจริงว่าเป็นยังไง เราเอาตรงเนี้ยอ่ะไปต่อยอดธุรกิจเราได้
การที่เราได้มองเห็นเทคโนโลยีอัปเดตในหลาย ๆ ผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้เรามองภาพกว้าง แล้วก็นำพวกอุปกรณ์ต่างๆ ไป integrate เข้าด้วยกันครับ แล้วเพื่อแก้ปัญหาให้เอ่อลูกค้าของเรานะครับ
อยากจะชวนพี่ๆน้องๆครับ ที่ทำธุรกิจด้วยกันเนี่ยครับ ก็คือหรือว่าผู้ที่สนใจทั่วไปให้มาดูงาน showcase ของทาง SiS ครับ เพราะว่า เอ่อมีนวัตกรรมใหม่ๆ แล้วก็สินค้าทันสมัย มาให้ดูเยอะมากมายครับ
มีประโยชน์มากครับสำหรับธุรกิจอย่างเรานะครับนำไปต่อยอดได้และมีประโยชน์สำหรับในการมองหา product ต่างๆนะครับ แล้วก็มี product ที่น่าสนใจมากมายนะครับ
เชิญชวนคนที่อยู่ในพื้นที่ถ้ามีโอกาสก็เข้าไปในงานจะได้อาจจะได้มีการเปิดใจกับสินค้าใหม่ๆครับมากขึ้น <laughs> รวมถึงเปิดบิลด้วย เพราะในงานบางทีก็มีสินค้าราคาพิเศษด้วยครับ
ภูเก็ตเป็นเมืองน่าเที่ยวอยู่แล้วครับ แล้วก็เชื่อว่าจังหวัดข้างเคียงเขาอยากจะไปเที่ยวภูเก็ตกันอยู่แล้วล่ะครับ โดยส่วนตัวผมเองผมก็ยังอยากไปเลยครับ ก็หวังว่าจะที่ภูเก็ตจะสนุกเหมือนที่นี่แล้วกันนะครับ